สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในเกมที่ 3 ประจำเช้าวันพุธที่ 31 มีนาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ยิบรอลตาร์ครับวันนี้เละเลยฮะ แพ้คาบ้านให้กับเนเธอร์แลนด์ไป 0-7 ทีมเยือนได้ 7 ประตูจากสตีเฟนเบิร์กฮุย ลุคเดยอง จอร์จินิโอ ไวนาดุม ดอยเยลมาเลน ดอนนี่ฟานาเบก และก็เมมฟิสเดปายเหมาไป 2 ประตู มอนเตเนโกรแพ้คาบ้านให้กับทางนอร์เวย์ไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากอเล็กซานเดอร์ซอลอส ตุรกีวันนี้เปิดบ้านเสมอกับลัตเวียไป 3-3 เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากคีแนน แคลาแมน ฮาคาชาฮาโนกู และก็บูลักยูมัตส่วนทีมเยือนได้ 3 ประตูจากโรเบิร์ตซาวาเนียก โรเบิร์ตอูดิคิส และก็ดาวิสอิคาวเนียกนั่นเอง ไปที่ไซปรัสวันนี้เปิดบ้านชนะสโลวีเนียไป 1-0 จากลูกยิงของไอโอนิสพิทัส โครเอเชียก็ถล่มมอลตาไป 3-0 ได้ 3 ประตูจากอีวานเปเลซิก ลูก้าโมดิต และก็โจซิฟเบกาโล ส่วนสโลเวเนียก็เฉือนเอาชนะรัสเซียไป 2-1 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากมิลานสคีเนีย และก็โรเบิร์ตมาร์กนะฮะ ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากมาริโอเฟอร์นันเดส ไปต่อที่อาเซอร์ไบจานวันนี้เปิดบ้านแพ้กับเซอร์เบียไป 1-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากอเล็กซานดรามิโตวิชครับเหมา 2 ประตูไปเลย ส่วนทีมเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากเอมิน มักมูดอฟ ลักเซมเบิร์กเปิดบ้านแพ้กับโปรตุเกสไป 1-3 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากเจสันโรดริเกซแต่ว่าทีมเยือนก็มายิงแซง 3 ลูกรวดจากเดียโก้โชตาคริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็เจ้าปาลินยา เบลเยียมครับวันนี้โหดจริงฮะถล่มเบลารุสไป 8-0 ครับ เจ้าบ้านได้ 8 ประตูจากแฮนเบเนเกนและก็เลโดทอสซายิงกันไปคนละ 2 ประตูที่เหลือก็มาจากมิชี่บาโชยีเจเรมี่โดกู เดนิสแพทและก็คริสเตียนเบเดเก้นั่นเองขณะที่เวลวันนี้ก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเช็คไป 1-0 จากลูกยิงของเดนิเอลเจมส์ ดูตารางคะแนนครับ เริ่มกันที่กลุ่ม A อันดับ 1 และก็ 2 ตอนนี้เป็นโปรตุเกสกับเซอร์เบียมีทีมละ 7 คะแนน อันดับ 3 ลักเซมเบิร์กมี 3 คะแนน ส่วนอันดับ 4-5 อย่างไอร์แลนด์กับอาเซอร์ไบจานก็ทีมละ 0 คะแนน กลุ่ม E อันดับ 1 ตอนนี้เป็นเบลเยียมมี 7 คะแนน อันดับ 2 เช็ค 4 คะแนน อันดับ 3 แล้วก็ 4 เป็นเวลกับเบลารุสมีทีมละ 3 คะแนน ส่วนอันดับ 5 เป็นเอสโตเนียมี 0 คะแนน กลุ่ม G อันดับ 1 ตอนนี้เป็นตุรกีที่เก็บไป 7 คะแนน อันดับ 2 3 4 คะแนนเท่ากันครับ เนเธอร์แลนด์ มอนเตเนโกร นอร์เวย์มีทีมละ 6 คะแนน อันดับ 5 ลัตเวียมี 1 คะแนน แล้วก็อันดับ 6 ยิบรอลตาร์เก็บไป 0 คะแนน กลุ่ม H อันดับ 1 แล้วก็ 2 ตอนนี้เป็นโครเอเชียกับรัสเซียมีทีมละ 6 คะแนน อันดับ 3 สโลวาเกีย 5 คะแนน อันดับ 4 ไซปรัสมี 4 อันดับ 5 สโลเวเนียมี 3 คะแนน แล้วก็อันดับ 6 มอลตาเก็บไป 1 คะแนน เดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยโปรแกรมในค่ำคืนวันพุธที่ 31 มีนาคมต่อเช้าวันพฤหัสที่ 1 เมษายนนะครับ ก็จะมีกรีซเปิดบ้านเจอจอร์เจีย สเปนพบโคโซโว ลิทัวเนียพบอิตาลี ไอร์แลนด์เหนือเจอกับบัลแกเรีย บอสเนียเปิดบ้านเจอฝรั่งเศส แล้วก็ยูเครนเจอกับทางคาซัคสถาน ตามด้วยออสเตรียเปิดบ้านเจอเดนมาร์ก มอลโดวาพบอิสราเอล สกอตแลนด์เจอหมู่เกาะแฟโร อันดอร่าพบฮังการี อังกฤษเจอโปแลนด์ ซานมาริโนพบกับอัลเบเนีย อาร์เมเนียเจอโรมาเนีย เยอรมันพบกับมาซิโดเนีย และก็ลิกเตนสไตน์เปิดบ้านเจอกับไอซ์แลนด์